สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกเทื่อครับ ในช่องใหม่อีสานบ้านเฮาครับมายามบ้วงครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับ เนี่ยเขากำลังสิได้เกี่ยวครับพี่น้อง ไปครับ ยังมีประมาณครับ เก็บไม้ครับ อืมเป็นมุนครับพี่น้อง เรียบร้อย หมานนะครับพี่น้อง อืมจนมุน อืมหนูตัวใหญ่ครับพี่น้อง มึงจิ อืม หนูทุนครับพี่น้อง ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ครับพี่น้อง ครับตามตัวครับมึงครับ อืมหนูตัวใหญ่พี่น้อง พอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งตัวหนูครับตัวใหญ่หนึ่ง ลำตัวหนูครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับมัน หลากมาใส่วะทางนี้วะ ผมบ่ได้ใส่ไว้อยู่นี่นะ ใส่ทางนะ มันผมบ่ได้ใส่แล้วแถวนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับพี่น้อง ไม้ก็บ่มีครับ บ่ได้ใส่ไว้ครับหนูลากมาใส่บ่นี่ครับ โอ้นี่เป็นไม้ อืมใส่อยู่นี่แหละ แถวใดมันบ่เห็นทางมันนะครับพี่น้อง อืม หมานครับพี่น้องครับ อย่าจุดฟด ดีครับที่มายามครับที่แรกว่าสิบ่มายามเลยครับพี่น้อง ไปไปลุ้นต่อกันครับ ลุ้นหลังต่อไปครับพี่น้อง ใส่เอ้อบ่ได้ครับพี่น้อง นะครับหลังนึงครับ บ่ถือครับ ปรับบ่วงใหม่ครับเครือมันเหลืออีกครับเพราะหนูหลายอยู่ครับ นะครับต้นโตครับนี่ครับ ใส่ <coughs> นี่กระสอบครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นนาดงครับพี่น้อง ใส่หนูอยู่นาดงครับตัวนี้บ่ได้ครับนี่ไม้ครับ หลังนี้ก็บ่ผ่านครับ เอ้าถืออีกแล้วครับพี่น้องห่วยคือหมานแต่มือ โอ้ครับหนูตกใหญ่ครับพุ่นครับดินอยู่พุ่น เออ เอาล่ะเอาล่ะ โอ้ยพี่น้อง ครับหนูรุ่นเดียวกันนะครับ อืม สองแต้มเบาๆครับวันนี้ครับพี่น้องถือว่าหมานละ ประสบความสำเร็จแล้วมื้อนี้ นี่ครับลำตัวครับสูสีกันครับตัวบังหันครับ อย่าขาดเด้ นี่ครับ อือหนูตกใหญ่ครับพี่น้อง ก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับวันนี้ครับ สองแต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาโชว์น้ำกันครับ มาโชว์พี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับพี่น้อง สองแต้มครับ เบาๆครับอันนี้ครับ หนูใหญ่ครับหนูพุกใหญ่ครับพี่น้อง นะครับโอ้ลำตัวครับ ใส่ไงครับ ถ้าขายวางแปดสิบหรือร้อยหนึ่งพุ่นแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ มารุดแปดสิบครับ ฝากกดติดตามกันเลยนะครับพี่น้องค่อยพอกันคลิปหน้าเลยครับ พอเบิร์ดแล้วครับนี่ครับเป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผมผมยามครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ